ບັນຫາກາนคุมอารมณ์บ่อยู่ บริหารความเสี่ยงบ่ได้ เฮ็ดให้เจ้าเสียเงินกับตลาดเท่าใดแล้ว
โอเคเนาะ ตอนนี้แท่งเทียนหรือว่าอีหยังโครงสร้างราคายังเป็นเทรนด์ขาขึ้นอยู่เนาะทุกคน บวกกับแท่งก่อนหน้าลงมา retest แล้วขึ้นไป โอเค สลีจะหาจังหวะ buy ขึ้นละสลีจะออกไปหกเหรียญก่อนได้ อ่าแล้วแล้วค่อย drop เงินลงอ่ะ เออโหอ่าปิดแบบนี้บ่โอเค buy ไปเลย โอเค ถ้าอ่าถ้าแพ้ไม่นี่สลีจะ drop เงินลงเนาะเพราะว่าบริหารอารมณ์ของตัวเอง ถ้าคูณเงินขึ้นน่ะสภาพสลีตอนที่แพ้อะมันจะ drop แน่ๆเลยใจมันบ่ได้อยู่กับเนื้อกับตัวแน่ๆเลย อารมณ์มันจะมาแบบเต็มที่เลยอะเออเฮ้ยเว้าแล้วก็แม่งโอ้ลงมาอีกนะ ตามโครงสร้างราคามันก็งามอยู่แหละแต่ว่าโอกาสที่จะลงมันก็มีใช่ปะทุกคนมันบ่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์อะเออน่าจะแพ้แล้วแหละ <laughs> น่าจะแพ้โอเคปิดตึ๊บเกือบปุ๊บสามวิปาฏิหาริย์บ่มีเนาะปาฏิหาริย์แพ้นี่มีเด้ปาฏิหาริย์ชนะแทบจะบ่มีอะอ่าโหตอนนี้กราฟบ่แม่นโครงสร้างอ่าเดี๋ยวๆสักสี่เหรียญโอเค ถ้ามันลงมายาวนิดนึงแล้วมันมี volume นิดนึงอ่ะสลีจะ sell ไปเลยเพราะว่ารู้สึกว่ามันน่าจะลงต่อโอเคโอเคโอเคโอ้โอ้โอเค sell เลยสาเหตุที่ sell นะบ่แม่นย้อนหยังเลยก็คือ มันเป็นเทรนด์ขาลงอยู่แล้วอ่าโครงสร้างราคามันเป็นโครงสร้างราคาที่เป็นขาลงแล้วเออถ้าไผเบิ่งยังเป็นขาขึ้นอ่ะผิดเลยอันเนี้ยอ่าผิดเลยอือฮึอ่าแล้วเหตุผลที่สลีบ่คูณเงินเพิ่มก็คือสลีบ่ต้องการที่จะรับความเสี่ยงหลายขึ้นก็คือเพิ่มความเสี่ยงขึ้นอ่ะโอ้ยเฮ้ยอ่าโอเคโอเคอืมลงเดี๋ยวลุ้นอันนี้กันสี่สามสองหนึ่งอ่ายังปิดให้เราอยู่ การบริหารความเสี่ยงของของของสลีก็คือหนึ่งอ่ะอ่าเมื่อแพ้แล้วอ่ะจะ drop เงินลงหรือว่าปรับเงินน่ะลงอ่าเอาความเสี่ยงที่ต่ำลงแล้วก็เมื่อความเสี่ยงต่ำลงแล้วอ่ะใจเราอ่ะอารมณ์เรามันก็จะต่ำลงเว้ยคือมันบ่ได้สูงโดดปี๊ดอย่างขนาดนั้นน่ะเออก็ลองไปใช้เบิ่งเนาะทุกคนอ่าไม้นี่สลีจะบ่ออกออเดอร์เนาะถ้ามันบ่ผ่านโซนนี้เขาอ่าโซนนี้ไปอืมมันก็บ่ได้ผ่านไปเทื่อโอเคเฮ้ยบางคนก็จะว่าเฮ้ยแต่อาจารย์หลายๆคนน่ะบอกว่าเฮ้ยถ้าแพ้นะคูณเงินขึ้นนะถ้าชนะเราจะได้เงินคืนมาเลย คือฟังดีๆก็เนาะว่าเฮ้ยตลาดนะเว้ยคริปโตนะเว้ย บี ที ซี นะเว้ยมันบ่แม่นสนามเด็กลิ้นน่ะที่แบบโอ้โหคิดว่าเอ้ยตาต่อไปไม่ต่อไปแล้วสิชนะอิหยังประมาณซ้ำอ่าซ้ำกับอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าแพ้ไม้แรกอะไม้สองอะ ใจอ่ะมันส่งต่อส่งต่อใจมันค่อนข้างสูงแล้วนะ แต่ถ้าใครมีประสบการณ์ก็อีกเรื่องหนึ่งนะ แต่สำหรับมือใหม่อ่ะสลีเน้นกับมือใหม่ก็คือแบบเฮ้ยบ่ต้องไปบ่ต้องไปตามไปพวกงบก็น้อยอีกอ่ะแล้วแบบเฮามือใหม่อะเฮายังบ่รู้จักกับตลาดหยังเบ้อขนาดนั้นอ่ะก็ป้องกันไว้ก็ดีกว่าบ่วะเออแต่ถ้าคูณเงินไปโอเคเจ้ามักสไตล์คูณเงิน แล้วเจ้าชนะก็บ่เว้ากัน แต่ถ้าแพ้ ถ้าแพ้นะ ก็ลองเอาวิธีนี้ไปใช้เบิ่งแล้วถ้าบ่ได้ผลก็ปัดทิ้มเลย มันก็บ่ได้เสียหายอิหยังหลายแม่นบ่เออประมาณนี้แหละ เออ ถ้าไปหักล้างทฤษฎีหรือว่าอิหยังตัวอย่างกับอาจารย์หลายๆคนนะก็ต้องขอโทษนำก่อนว่าเจ้าจะได้ดีวะคือคือลองมาแล้วอะส่วนตัวแล้วมันบ่ได้ผลอะเออ ก็เลยแบบลองมาใช้วิธีนี้เบิ่งเลยก็เลยมาแบบผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันได้ผลนะก็เลยอยากมาแนะนำให้กับทุกคนอ่าเพราะว่าอยากให้ทุกคนอ่ะอยู่รอดกับตลาดแม่งยาวนานอ่ะบ่แม่นว่าชาบช่วยแบบมื้อนี้มื้อนี้ได้แล้วมื้ออื่นเจ๊งหยังบ่อันนี้บ่เอาอะสลีบ่ย้านอะแนวต้านอะบ่ได้ย้านเลยสลีจะบายโอเคบายไปแล้วอือฮึ บายไปแล้วนะผมรู้สึกว่าโครงสร้างราคาแม่งคือแบบมาแล้วอ่ะ มี breakout อ่ะเออ มี breakout แล้วก็น่าจะขึ้นไปเติมเต็มเว้ยเติมเต็มอ่าช่องราคาที่มันอยู่ทางเทิงอ่ะแนวต้านอ่ะ น่าจะขึ้นไปโอ้โหโอ้ยเห็นปะขนาดลงมาแป๊บเดียวซื่อๆใจก็แบบตึบเลยอ่ะเออเฮ้ยใจเย็นลูกพ่ออ่าปิดบนนี่โอเค ปิดปะถ้าปิดนะจะได้มาหนึ่งหนึ่งเหรียญกับเท่าไหร่วะเบิ่งเศษมันเบิ่งโอเคได้หนึ่งเหรียญกับอ่าหนึ่งเหรียญกับจุดหกเนาะทุกคน